สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูจิตตนันท์จันอ่ำนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อพบกับญาตินะคะ หัวข้อแรกคือ การแสดงความรักต่อญาติผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอบกอด การเชื่อฟังนะคะ การไหว้ ต่อไปการมีน้ำใจ และเอื้อเฟื้อต่อกัน เช่น พี่น้องกันก็ควรช่วยเหลือกัน เช่นพี่สอนหนังสือน้องแบบนี้นะคะ หัวข้อต่อไป การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น พี่อาจจะช่วยน้องเก็บขยะหรือช่วยน้องถูบ้านแบบนี้นะคะ หัวข้อต่อไปเรามาอ่านคำว่า พี่ชาย อ่านอีกครั้งนะคะ พี่ชาย คำที่สอง พี่สาว อ่านใหม่นะคะ พี่สาว ต่อไปเรามาดูใบงานกันนะคะเด็กๆ ใบงานที่ 19 คำสั่งจงกากบาทคำให้ตรงกับภาพนะคะ เด็กๆดูรูปภาพแรกนะคะ รูปอะไรคะ พอจะรู้ไหมคะ กะลานะคะ รูปภาพกะลา ตอนนี้เรามาอ่านคำทีละคำนะคะ มออามา นออะนะ มานะ มออะมะ รออะระ มะระ กออะกะ ลออาลา กะลา คำนี้อ่านว่ากะลานะคะ ตรงกับภาพ ให้เด็กๆกากบาททับคำว่ากะลานะคะ ตอนนี้เรามาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ เด็กๆ รูปภาพอะไรคะ มะระ เรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ กออะกะ ทออิทิ กะกะทิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มออะมะ รออะระ มะระ ใช่ไหมคะ คำว่ามะระ กากบาทเลยนะคะ รูปภาพต่อไปรูปอะไรคะ ชะนี ให้เด็กๆทำเองนะคะ อ่านคำทีละคำ ต่อไปกะทะ แล้วก็มะลินะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆดูนิทานก่อนนะคะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักญาตินะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูนิทาน